ขอกราบสวัสดีท่านด้วยนะครับผมแสดงให้วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม The Respawn อะไรก็ไม่รู้นะครับ Dash Dash ไม่รู้นะครับผม อ่านมั่วๆนะครับอ่านไม่ออกนะครับก็ผมก็ได้โกงเงินนะครับไม่โกงอมตะไม่โกงยิงทีเดียวนี่เดทนะครับโกงแค่เงินนะครับทำไม่ได้เดี๋ยวโดนแบนนะครับ <laughs> ผมก็ได้เล่นไปแล้วนะครับแต่ขี้เกียจอัดนั่นเองนะครับผม ครับผมเรียนไป เยอะพอสมควรนะครับเรียนคนเป็นค่อนข้างเยอะ นะครับ <coughs> โอเคแล้ว ขอซื้อของก่อนนะครับ เอิมเออ ขอซื้อให้ถึงหนึ่งพันก่อนนะครับ กดรัวๆ บุ๊บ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  กดรัวๆ โอ้ย ไอ้ที่เงินเยอะแบบนี้นะครับผมไปโหลดตัวเกรียนมานะครับ อ่าโหลดตัวเกรียนมา ตัวโกงนั่นแหละเออเดี๋ยวแจกนะครับเดี๋ยวแจกเดี๋ยวแจก นะครับก็ เดี๋ยวให้เครดิตด้วยนะครับ อืม ไปโหลดจากคนอื่นมานะ เออ ที่เล่นไปแม่ง ไม่ได้ว่ะ ว้าว ก็มาเจอผมได้นะครับเบนเซอร์ลิซ่าอือหือ อู้บู อืมมาแล้ว แจ๋ว จุโจะ คราวนี้เราต้องชนะ ชนะใจ คนไทยนี่ว่า ว้าว โจนโจ คนไทยเยอะชิบหายเลย เดท หายตัววิชาหายตัว เออ What the อืม วิชาหายตัว ปึบปึบ ปึบ เออตายด้วยเว้ย ทำไมเรายิงแม่นขนาดนี้วะเนี่ย เรายิงผิดคนนะ มันอาจจะมีทางนี้หนึ่งกูว่าแล้วหายตัวแป๊บ หายตัวแป๊บ เอาเฮ้ยโดนยิงเฉย มันไม่รู้ตัวใช่ปะ โคตรควายอ่ะ แม่งไม่เห็นกูด้วยเหยียดแมม อืมหาเหยื่อก่อน เอ๊ะเอ๊ะตาย เล่นระเบิดไม่เก่งนะครับ ยิงว่าวลูกดอก มันอยู่ไหน อุ๊ยจับ เห็นไหม เฮ้ยไม่ตายวะ เฮ้ยไม่ตาย เห็ดเห็ดเป็ด เออฆ่าใครได้ไม่รู้ ไอ้เหี้ยกวนตีน เพื่อนแป๊บ คิวรวย เออ คิวลวดเป็นไงล่ะเทพปะล่ะฮะ คนเทพทำไม่ได้เอ้ยไม่ใช่คนกากทำไม่ได้นะ โอ้โหมีแต่คนเทพเท่านั้นที่ทำได้ ผมนี่อ่อนให้อ่อนให้ถ้าเอาจริงนี่มึงร้องไห้แน่นอน อือ คิวสาเย็ดแม่ เทพล่ะ เหมือนเกลียนเกลียน ตายหามแถวเลย มึงไม่โหดนะมึงก็กากจริงๆเลยนะ ตายเลย ทีเดียว เฮีย โอ้ย สมาธิอย่างมาก ตัวก่อน มึงตัวอันตรายมึงตัวอันตรายมึงตัวอันตราย ตายไปด้วยเลย อุ้ยเสมอเป็นไงเราไม่แพ้เราเก่งนะครับ ครับสามล้มสามไงแพ้เราโหดคนเดียวเนี่ยค่าสิบเจ็ด นี่ได้เงินหนึ่งแถวนี่ใส่เอ้ยเวลอย่างเยอะ ต้องเปลี่ยนปืนกลายเป็นปืนเอออะไรไม่รู้ครับ ก็เล่นมาสักนิด เราเปลี่ยน เป็น ก็เปลี่ยนเป็น เป็นเป็น ซุปเปอร์ อาร์ พี จี Rocket Launcher นะครับ เบอร์ อาร์ พี จี อาร์ พี จี เรียนแบบ อาจจะบอกให้ โอ้ ไม่ควายไม่เห็น ไอ้ง่ายก็ฟัก เปลี่ยนเป็นซุปเปอร์ปืน เบอร์แม็กนัมแล้วกัน เห็นว่ามันโหดดีแต่เออก็ กาก จริงๆโคตรกาก ไอ้เหี้ย ยิงกูโดนเลย ผมนี่ ต้องใช้ทักษะในการหลบเลี่ยงเสือฟ้าวกระดิ่งแมว มันยิงไม่ไกลอ่ะ ปืนมันกาก ตรงนะโคตรกาก กากจริงครับ ใช้หน่อยนะมันแรงสองทีเดสเนี่ยถ้ายิงไกลๆนี่ ยิงไม่โดนว้าว เอาแย่งเหี้ยกูพ่อตายครับ เฮ้ยนายนายจะเอาเปล่าอืมเต็มกระบาล ตายตาย ผมอ่อนให้ อ่อนให้ใช้ช็อตกันหนึ่งอัน ตายเลย ดักสอยครับดักสอยดักสอย โอ้ my god มันมาแล้ว ตาย อ่อนหัด ไอ้เฮียแม่งลาดกู fuck you fuck you แปลว่าอะไรนะครับแปลว่าเฮียนะครับ เปลี่ยนปืนแป๊บ ปืนนี้ค่อนข้างไก่นะครับ อยู่ไหนวะ โบโบอยู่นี่ yes ไอ้ไอ้เฮียมันไม่เห็นกูว่ะ โอ้โตแบบนั้น สวัสดีลูกพี่ ยิงหัวไม่ โอ้ยใครยิงกูน่ะ ตายตายตายยิงดักยิงตูด ตาย ตายเหิน คันขา เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออกูรอด รอดได้ไงไม่รู้ อุ้ยอุ้ย พายุมาจากไหนเนี่ย เออตาย อุ้ย ตาย โดนระเบิดกับดักไอ้ตัวอะไร ใครมาใครมาเหยียบเราทิ้งระเบิดตูตาย เฮ้ยเป็นจากไหนวะ เฮียโดนระเบิดตกใจหมด กำลังจะนี่เลย ผมเป็นไอ้นูบหนึ่งคนครับ อุ้ยเฮีย โอ้ยเฮียแถวนี้ ปืนแรงกว่า อย่าให้ไฟกันด้วยปืนนั้นนะฮะ คนไทยแม่งอย่างน้อยโอ้โห เพลงนั้นก็สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ บายบายบาย